สวัสดีค่ะ นะคะ วันนี้มาเปิดรีวิวกันอีกแล้วฉ่ำๆขออนุญาตมาเป็นวิดีโอรีวิวแล้วกันเนาะนะคะเพื่อที่ลูกค้าจะได้เห็นรายละเอียดงานค่อนข้างชัดเจน
ค่ะ
Ghost เจ็ดหนึ่งสาม เอ งานรวมเสื้อผ้ากำมะหยี่ค่ะ เป็นงาน เก้าสิบ กิโลจากญี่ปุ่นนะคะ วันนี้เอามาเปิดรีวิวให้ลูกค้าที่ชอบงานแนวแบบสไตล์วินเทจนะคะ สไตล์ที่มันแบบว่างานกำมะหยี่เนี่ยมันจะเป็นงานที่ค่อนข้างแบบ luxu เออดูแพงงานแบบ
ใช่ รักชูดูแพง
เนาะใส่แล้วแบบว่าสวยออกงานได้อะไรได้ วันนี้ก็มาเปิดให้นะคะให้เห็นเช็คกันนิดนึงว่าออกประมาณไหนทรงแบบไหนเอ่อแบบเสื้อผ้าแบบไหนบ้างที่จะออกในงานรวมเสื้อผ้ากำมะหยี่ตัวแรกก็เป็นแบบแจ็คเก็ตนะ
เนี่ยโอ้โฮ ค่ะ อื้อฮื
สีน้ำเงินมันจะมีความ
อ
velvet ลูกค้า velvet กำมะหยี่นะคะเอ่อสีสันลวดลายนะ อาจจะต้องไปลุ้นกันในแต่ละกระสอบโอ้โหอันนี้แบบว่า
โอ้โฮ หรูหรามาก
ออกงานมาก feel gala สุดๆ ลูกค้า
สวย
นะคะ ใครที่เคยเล่นงานกำมะหยี่พวก เอฟ เจ สี่หนึ่งเก้า หรือว่างานออกของเกาหลี เค อาร์ ศูนย์ศูนย์สาม ก็ลองดูลอง test งานจาก
อื้อฮือ
Ghost นะคะ เจ็ดหนึ่งสาม ตัวนี้ได้อยู่อ่ะพิงค่ะกระโปรง
โอ้โฮ แล้วแต่งชายด้านล่างด้วยนะ
นี่ชายด้านล่างเขาจะเป็นประมาณนี้ลูกค้า
เนี่ย สวยมากเลย งานกระโปรง
ใช่
กางเกง งานแบบเสื้อ งานเดรส คือต้องลุ้นในนี้เลยเนาะ
ถูกต้อง
สวยอะ
เขาจะเป็นงานที่ mix นะคะ ทุกแบบเสื้อกางเกงกระโปรงนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นกระโปรงแบบผ่าหลังเก๋ๆนี่
โอ้โฮ มี detail
detail เป็นกระดุม โอ้โห เห็นแบบนี้คืออัดก้อนมามันยับนิดนึงลูกค้างานกำมะหยี่นะ ถ้าซักอบรีดดีๆนะคะ งานแบบว่ากริบเลยวิแจ็คเก็ตมาอีกแล้วแม่
โอ้โฮ แล้วงานดูหรูอีกแล้ว
ลูกค้า จะชอบงานที่ได้แจ็คเก็ตเยอะๆ เพราะว่ามันเป็นงานที่แบบค่อนข้างทำราคา
ใช
กำมะหยี่พวกเนี้ยเน้นเป็นงานเสื้อคลุมแจ็คเก็ตอะจะทำราคาได้ค่อนข้างเยอะ
่ ค่ะ เนี่ย
ออกงานได้เลยอะ velvet มาก สวยมาก ซักอบรีดได้ลูกค้าตัวนี้รีดไอน้ำแล้วแจ๋วเลยนะคะ แจ่มว้าวแจ่มว้าวเลยอะมาขอดูสีชมพูตัวนี้นิดนึงว้ายสวยมาก
โอ้โฮ ชอบ
สีสันสีสันหุยงานสภาพดีทั้งนั้นเลยแกหยิบขึ้นมานะ
สวย ๆ แล้วสีน่ารักมากเลยอะ
เออ สีน่ารัก งานวินเทจก็ได้ เป็นงานแฟชั่นก็ได้ บางคนส่วนใหญ่จะเอาไปใส่ออกงานนะ
ค่ะ
ใส่งานกลางคืนออกงานนะคะกะระกะไรอันนี้กระดุมหลังวินเทจ
โอ้โฮดูตัวนั้น
แอดพิงถ้าอยู่ในร้านที่เขาเป็นแบบว่า
ว้าว เท่อะ
คัดเฉพาะงานวินเทจจริงๆ
ใช่
นะคะคัดเฉพาะงานวินเทจจริงๆเนี่ยเขาทำราคางานมือสองแบบเนี้ยได้ตัวละหลายร้อยบาทเลยนะ
ใช่ ได้เยอะเลยนะ
เออ ได้เยอะมาก
งานทำราคางานแพงนะลูกค้าขาตัวนี้บอกเลย
ถูกต้องสูทด้วยกางเกงด้วยกระโปรงด้วยนะคะ
โอ้โฮ กางเกง
แฟชั่นมากมายปกติมันจะมีอีกรหัสนะ ที่เป็นตัวกางเกงกำมะหยี่แต่ว่าโอ้โหหายากมาก
ใช
แล้วก็ลูกค้าอยากได้กัน
่
คือทุกวันนี้ก็ยังมีลูกค้าถามหามาอยู่ ที่เป็นตัวกางเกงกำมะหยี่นะคะ กางเกงกางเกงกำมะหยี่ก็จะเป็น feel แบบแฟชั่นเลย อันนี้ก็เนี่ยแฟชั่นอีกแล้วแอดพิง
โอ้โฮ สวยอีกแล้ว
แบบคาร์ดิแกน
นี่
นะคะ ผ้าใหม่สะอาดค่ะ งานจากญี่ปุ่นนะคะงานจากญี่ปุ่นนะลูกค้านะ
อุ้ยกางเกง
มีเดรสออกด้วยแบบนี
นี่อุ้ย แล้วเป็นเดรสที่น่ารักมากเลยอ่ะ
้ เนาะมันจะมีความ fairy
ใช่
fairy วาย ทู เค Vintage แฟชั่นวินเทจแบบ luxu luxu เลยนะคะ จะเป็นประมาณนี้ลูกค้าที่เล่นงานกำมะหยี่ก็จะไปเป็นลูกค้าโทนนี้หมดเลยนะคะ
แขวนไม้
เออ มีเดรสออก กระสอบรีวิวมีส่วนลดให้เหมือนเดิมลูกค้าราคาเท่าไหร่เดี๋ยวตามไปเอ่อถามราคากับหลังบ้านได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่
อูอันนี้เป็นเสื้อเสื้อคลุมไหมเออ นี่ตัวยาวนะคะกำมะหยี่ก็จะออกโทนเข้มๆเยอะหน่อยนะลูกค้า เป็นหมดเหมือนกันทุกรหัสเลย โทนจะเป็นแบบว่าดำหน่อยนะคะดำออ่กออกเยอะหน่อย
ใช
แต่ว่าเป็นผ้าที่ดำที่มันแบบเล่นแสงเล่นเงา
สวยดำเลื่อมๆแบบนั้น
สวย ถูกต้องถูกต้องไปลุ้นดีๆนะ
โอ้โห
บางทีอาจจะมีงานพวกแบบเซ็ตเสื้อกางเกง
ใช
นะคะอาจจะมีงานเซ็ตเสื้อกางเกงติดไปด้วย
่
ก็ถ้ามาครบชุดเนี่ย
โอ้โหนี่
ทำราคาได้เลย
จียูค่ะแบรนด์มา
จ้าจี ยู งานจากญี่ปุ่นค่ะ เก้าสิบ กิโล อันนี้เป็นโค้ทนะ เป็นโค้ทผ้าแบบสักหลาดกำมะหยี่
อี หรูหรา
velvet นะ บางทีชื่อรายการเขาจะมาเป็นภาษาอังกฤษว่า velvet นะ ลูกค้าลอง search เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ search แบบ search นางแบบในไหน รู้ไหมในในอินเทอร์เน็ตได้เลย
ใช่ค่ะ
เป็นแบบว่า velvet clothes นะคะ ก็จะเป็นสไตล์ที่ผู้ดีนะ งาน velvet แบบเนี้ยลูกค้ามันมีความเหลือบแสงผ้ามันดูมันเงาสวยนะคะ
ใช่
แต่ก็ค่อนข้างเฉพาะกลุ่มขึ้นมานิดนึงพอเป็นงาน velvet นะคะ ลูกค้าอุ้ยเดทน่ารัก
น่ารักมาก
เดทเอยกระโปรงเอยอันนี้ของ จี ยู เหมือนกันค่ะแอดพิงเป็นกางเกงเอวยังยืดนะ
โอ้โห
ผ้ากำมะหยี่นะคะ กระโปรงออกดีกระสอบแบบนี้กระสอบรุ่นนี้แต่ว่าก็ต้องไปลุ้นทรงกันนะ เพราะว่าเขาเป็นงาน mix มาแล้วแต่กระสอบเนาะว่าจะได้เป็นชิ้นเสื้อเยอะ เสื้อคลุมเยอะ กระโปรงเยอะหรือว่ากางเกงเยอะนะแม่นะเขาจะรวมมาอันนี้ก็เป็นเอ่อสูทอีกแล้วค่ะพิงค่ะโอ้โห
โอ้โห
มันดู luxu มากแบบนี้คือดูแพง
ใช่แล้วดูซับในดิ
แล้วมันต้องไปรีดนะลูกค้าถ้ายิ่งรีดนะ มันเรียบแล้วมันเงานะเสมอกันโอ้โห
สวยมาก
สวยเลยนะคะจำนวนชิ้นคร่าวๆ พวกงานกำมะหยี่สักหลาดแบบนี้ลูกค้าขา มันจะอยู่ประมาณเอ่อสักสองร้อยห้าสิบชิ้น
ใช่ค่ะประมาณนั้นเลย
ประมาณนี้เขาว่าจะค่อนข้างมีน้ำหนักนิดนึง
อุ๊ย
พวกนี้เขาจะเป็นงานที่
อุ๊ยอันนี้น่ารักมากเลย
ทิ้งตัว โอ้โห
เป็นงานเดรส
สวยเลย
สวยมาก
ลูกไม้เนี่ยวินเทจจริง ๆ นะ ลูกค้าให้ดูซูมใกล้ ๆ นิดนึงแอดพิงวินอ่าให้ซูม detail นิดนึง
มันจะแบบว่างานแบบเขาเรียกว่าอะไรน้อยแต่มาก
น้อยแต่มากเรียบ่แต่โก้
ใช
พร้อมกันค่ะ High Fashion
high fashion บอกเลย
นะคะ
high fashion นี่อุ้ย
High Fashion High Fashion
สีแบบ เลิศมากของ Uniqlo ด้วย
Uniqlo เอ้ยกางเกงของ Uniqlo กับ
สีสวยอ่ะ
จียูนะ ออกดีนะ
ใช่
อันนี้ก็เป็นแบบเสื้อคลุมตัวสั้นคลุมเดทออก่งานกลางคืนได้นะ
เนี่ยใหม่แล้ว ใช
คลุมแสกคลุมเดทได้สวยค่ะ รักชูเลยคุณพี่
นี่อันนี้ก็สวย อันนี้ก็ของ จี ยู ค่ะ
จี ยูค่ะ จะเห็นบนบนก้อนตอนนี้อาจจะติดแบบว่าสีดำเยอะนิดนึง แต่ว่าเอาจริงสีดำอ่ะมันเป็น
ใช่
basic มันเป็น basic base ในทุกเสื้อผ้าทุกสไตล์เลยนะลูกค้านะ
แน่นอน ใช่ค่ะ
อันนี้แอดพิงค่ะเป็นกางเกงแบบนี้
โอ้โห
โอ้ยน่ารัก
อุ๊ย แล้วมีความแบบตัดสีทองสวย
ถูกต้อง ต้องรีดนะลูกค้า ถ้ายิ่งรีดอ่ะจะยิ่งสวยนะคะ ถ้ายิ่งรีดพวกงานกำมะหยี่แบบนี้จะยิ่งสวยเลยนะคะ แล้วก็มีเดทแบบวินเทจตัวนี้ค่ะ
ๆว้า
เอ อ กระดุมข้างบนแบบนี้ mix เลยนะลูกค้าอ่าทั้งเสื้อกางเกงเดทเนี่ยเดทน่ารักน่ารัก
สวยมาก
เนี่ย detail เขาเป็นแบบลายผ้าข้างล่างเห็นไหมลายผ้าข้างล่างเขามีเหลือบมีอ่อ
อุ๊ย เนี่ยไปห้อยด้วยใส่ยาว
เป็น เหมือนเพชรเหมือนอะไรอย่างนี้ด้วยนะ ลูกค้าจ๋ายกกระสอบหนึ่งเอ้ยเก้าหนึ่งกระสอบคือเก้าสิบกิโลลูกค้า
ๆค่ะ
นะคะเก้าสิบกิโลก็เอาไป match ได้เลยเสื้อกางเกง หรือบางคนก็แยกนะคนละราคาเสื้อหนึ่งราคา กระโปรงกางเกงคนละราคานะคะ ลูกค้าค่ะโอ้ส่วนตัวไหนที่มันแบบว่าสวยมากๆนะทำราคาได้ทำไปเลย ขายในกลุ่มของลูกค้ากลุ่มเสื้อผ้าวินเทจ
โอ้โห
เสื้อผ้าวินเทจนะคะ แนวแบบย้อนยุคนิดนึงนะคะหุยกระโปรงสวยมาก
โอ้โห
คือมันเป็นกำมะหยี่แล้วทรงมันก็สวยด้วย อันนี้จะเป็นทรงแบบสวิงสวิงนิดนึงนะลูกค้านะ
แบบตรงตรงปลายเขาจะแบบบานออกนิดนึง
ใช่ แจ้งรหัสอีกรอบตัวนี้เป็นโกดรหัส
ค่ะ
เจ็ดหนึ่งสาม เอ นะคะ โกดเจ็ดหนึ่งสาม
สีชมพูหวานๆ
เอค่ะเออราคา
อุ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ
ทักแชทสอบถาม inbox เลย ทัก inbox ไปได้เลยนะคะ จะเป็นเพจ Facebook สบายออเดอร์ ขายส่งเสื้อผ้ามือสอง หรือ Line Official แอดเป็น ไอ ดี Line นะลูกค้านะ
ค่ะ
นะคะอ๋อ at S A B U Y A O R D R ลูกค้าสบายออเดอร์ภาษาอังกฤษเลยนะคะ จะเป็น ไอ ดี นี้เลยที่จะมีแอดมินนะคะ ให้ข้อมูลรายละเอียดสินค้าต่างๆเนาะนะคะ
นี่นี่ก็น่ารัก
หลังบ้านอืมอันนี้แนวได้ล่ะ
โอ้โห
เป็นกระโปรง
ไม่รู้ว่ารูดซิปข้างหรือข้างหลัง
แนวนี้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  เออซิปหลัง
อ่ะซิปหลัง
ซิปหลังผ่าข้างหลังแบบนี้นะคะ
สาวออฟฟิศก็ใส่ได้นะอย่างเงี้ยทรงอย่างเงี้ยสวยอ่ะ
ถูกต้องเฮ้ยแล้วมันเป็นงานที่แบบ
อุ้ย
feel ตัวแม่ใส่นะ feel แบบดีว่า
ตัวนี้สวยมาก เนี่ย
เอวสูง feel ดีว่ากำมะหยี่แบบ
อุ้ยไม่ค่อยได้เห็นนะแบบเนี้ยแล้วสีสวยด้วย
เนาะเนื้อละเอียดละเอียดละเอียดแบบนี้
อยากลองใส่แบบนี้
อืมซึ่งใครที่ชอบกระโปรงแบบกำมะหยี่ก็จะมีแนะนำอีกหนึ่งรุ่นนะลูกค้าที่จะเป็นตัวเอ่อ แอล สี่ วี นะคะ
ค่ะ
หรือว่า Velvet Skirt เนาะตัวเอ่อของป้ายมังกี้จากญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะอุ้ยเนี่ยน่ารัก
โห ชมพูนี้ หวานมาก
เอวยังยืดอีกแล้วนะคะ ยกสอบไปเลยค่ะพี่จำนวนตัวได้เยอะนะคะ นี่เป็นแก๊งเสื้อ เอาไป matching ก็ได้นะ matching เสื้อด้วยชิ้นเสื้อด้วยเดรสด้วยอ่ากางเกงด้วยกระโปรงด้วยโอ้โหค่อนข้างทำได้เยอะนะคะ ถ้าเจอเดรสแล้วเป็นแบบเนาะเป็นแจ็คเก็ตคลุมแบบนี้ลูกค้าทำราคาต่อชิ้นได้ค่อนข้างเยอะนะ
อุ๊ยอันนี้สวยอะ สปอร์ต
ได้ได้
ว้ายแม่ร่วง เกือบโดนแล้ว
ในกล้องเลย
อันตรายมากนะ
ใดๆก็คือมันมันไอ้นี่มันล้มเออเออเออพื้นมันไม่เสมอพื้นมันอันนี้ของ Uniqlo ค่ะแอดพิง
ทรงสวยสีสวยอีกแล้ว
อุ้ยทรงสวยด้ว ย สีน้ำเงินเหลือบนะ หูสวยมาก
เออ แบบเนี้ยคือแบบ โอ้โห
เอาจริงนะ ถ้าฉันไปกลางไปเที่ยวกลางคืนนะ ตัวนี้คือฉันชนะเลิศ
ใช่เคยเห็น
ไฟสปอตไลท์นี่ส่อง
เคยเห็นบางคนใส่แค่กางเกงเนี้ยกับแบบเสื้อผ้าแบบ
ลูกไม้
เสื้อแบบธรรมดายังดูแพงอ่ะบางทีอ่ะ
ถูกต้องถูกต้อง
กางเกงส่งแล้วค่ะบอกเลย
กางเกงมันส่งคนใส่นะเสื้อผ้ามันดูสวยด้วยตัวมันเองลูกค้า
เออ สวยมาก
อันนี้เป็นเอ่อเสื้อผ้ากำมะหยี่นะคะ รวมเสื้อผ้ากำมะหยี่นะ จากป้าย Ghost ค่ะ
ค่ะ
รหัส Ghost เจ็ดหนึ่งสาม เอ นะคะ มีทั้งเสื้อกระโปรงเดรสกางเกง ใดๆ คือจะออกแบบไหนเยอะลูกค้าต้องไปลุ้นนะ
ทรงสวย จียู
แต่ถ้าไม่อยากลุ้นลูกค้าขา เอาลูกรีวิวได้เลยสอบถามราคากับน้องแอดมินหลังบ้านนะคะ
ใช่
สอบถามราคากับน้องแอดมินหลังบ้านได้เลยนี่ค่ะ นี่เดรสแบบรัดรูป S M L X L ไซส์ประมาณนี้ เขาจะเป็นไซส์ที่เอ่อ Asian นะลูกค้า Asian นิดนึงก็จะไม่ได้ใหญ่เวอร์นะคะแล้วก็ไม่ได้เล็กจิ๋วเขาเขารวมๆมานะคะ รวมๆมาอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตแกะมัดนี้ก่อนน่าจะเป็นงานเซตมาแอดพิง
อุ๊ยเขามัดมาให้
ใช่อาจจะเป็นงานเซตเสื้อกางเกงหรือเปล่า
และลายดูวินเทจมากเลยนะ
feel มันคล้ายๆพวกเวอร์ซาเช่งานหลุยเออที่มันเป็นแบบอนุ
เห็นจากลาย ใช่ เรียบหรูดูแพงเนี่ยเขาจะชอบใส่กันจังเลยแบบนี้
ถูกต้องถูกต้อง อุ้ย
อุ๊ยอันนี้น่ารักอ่ะ
เออ
งานเดรสแขนกุด
น่าจะเป็นเซตเสื้อเสื้อคลุม มากับ
อุ๊ย
แจ็คเก็ตกระโปรงแบบนี้ลูกค้า
สวยมาก สไตล์แบบว่านางแบบงานฝรั่งเศส
เออ เป็นไง เซตเนี้ยสามร้อยห้าสิบ
บอกเลย
สี่ร้อย ได้เลยนะคะ และอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเขาไปอยู่ในในในตลาดที่เป็นตลาดเสื้อผ้าวินเทจนะ
สวยมาก
ลูกค้าเอาไปทำกันจริงๆ คือยิงป้ายกันนะ
ใช
ขายกันหลายร้อย
่
งานเสื้อผ้าวินเทจกำมะหยี่แบบนี้ลูกค้าอู้สวยมาก แจ็คเก็ต
โอ้โห
นะคะ เดรสด้วยอะไรด้วยนะคะ งานหัวหัวคัดได้เยอะนะ แล้วก็อันเนี้ยเป็นงานกำมะหยี่อีกหนึ่งงานที่พลอยมองว่า
เนี่ย
ดีมากเลยอะ่ะ
ใช่
เขาเขาคัดงานที่ค่อนข้างสภาพดีมาให้เยอะมากๆเดรสสวยๆ
ใส่เที่ยว
เอาเดรสตัวนี้มานี่ก็ได้พิงค์
ได้ไหม
ตั้งข้างล่างข้างๆฝั่งนี้ก็ได้ เอาพื้นแบบเสมอๆหน่อยนึงนะคะ เออ น้องๆก็คือทยอยเก็บใส่ถุงให้เลยลูกค้าที่เอฟลูกรีวิวคือไม่ต้องกลัวว่าได้ได้งานไม่ครบนะคะ ได้ของตามที่รีวิวเลย
อยากลองจับเซ็ตมาแขวนให้ชุดเมื่อกี้
จัดเลยจัดเลย
มาเหน็บ
หนีบได้หนีบเลย
อันนี้เลย
นะคะหนีบได้หนีบเลยเนี่ยงานจาก Uniqlo อีกแล้วค่ะแอดพิงเมื่อกี้สีน้ำเงินเหลือบๆใช่ไหมอันนี้เป็น
โอ้โหใช่
สีทองน้ำตาลทองค่ะสวย
สวยมาก กางเกงคือแบบว่าออกแบบสวยๆทั้งนั้นเลยอะ
เนี่ยแล้วก็เป็นแบบ เสื้อนะคะ เสื้อเอยเดรสเอย
เอาวางไว้
มันจะมีความ วินเทจนะคะ อยู่ในตัวสูงมากๆ พวกกำมะหยี่นะคะ ขึ้นห้างก็ได้นะ เพราะว่าตัวนี้ก็มีลูกค้าเอ่อกำมะหยี่เล่นอยู่ ไม่ว่าจะเป็นทางแบบอุ๊ยพ่อค้าแม่ค้าโรงเกลือนะนะคะ อยากตัดล็อตตัว เจ็ดหนึ่งสาม ดูรีวิววันนี้แล้วลองดูได้เลยนะคะ ผ้าค่อนข้างสะอาดเลยนะ ผ้าสะอาดมากเป็นงานญี่ปุ่น แล้วก็จำนวนชิ้นแบบทรงอะไรเงี้ย เดรสมีกางเกงมีกระโปรงมีเสื้อมีนะคะ ออกออกหลายแบบแล้วก็รวมๆค้าๆมาเนาะหลายๆแบบปกติเนี่ยถ้าเปิดพวกรวมเสื้อผ้ากำมะหยี่จริงๆก็มักจะเจอเป็นพวกเสื้อเป็นส่วนใหญ่
ใช
แต่ว่ารุ่นนี้ก็
่
mix มาค่อนข้างหลากหลายแบบดีเลยดีมากนะคะ อันนี้ของ จี ยู ค่ะ
ว้าว
นะคะ เป็นกระโปรงอัดพีชนะคะ velvet velvet นิดนึงกำมะหยี่กำมะหยี่ หรือบางทีอาจจะมีเป็นพวกลอนลูกฟูกคล้ายๆประมาณนี้นะคะ ผ้าจะค่อนข้างมีน้ำหนักนิดนึงนั้นลูกค้า ไม่นิดนะ งานกำมะหยี่เอาจริงๆอะ
ระวังนะไอ้พลอย
ได้
กลัวน้องคนใส่
น่าจะน่าจะตีเฟิร์สก่อนตอนนี้
<laughs>
<laughs> ถ้าล้มก็คือน้องตีโขกหัวน้องเฟิร์สก่อน อ่ะใส่เดี่ยวค่ะแอดพิงน่ารัก match กับกระโปรงได้เลยสวยๆนะคะ
ใส่เดี่ยว
เอองานหัวหัวออกมีนะคะ
น้องไม่เข้ากล้อง
เดรส อุ้ยจิ้วจิ๋วน่ารัก มาขออนุญาต
อุ๊ย แอดพลอยเดี๋ยวขอขยับอันนี้หน่อยน้องไม่เข้ากล้องเลย
แนวไดเข้ามาโลด
ขยับเข้าไปให้เห็น
อ่าเป็นเซต อันนี้ก็คือเป็นเซตที่ได้จากกระสอบนี้ อย่างที่บอกว่าเนี่ยสวยสกักแอดพิงอุ้ยสวยมาก
โอ้โห
มันดูแบบ
คืองานสีดำทำให้แอดพลอยแบบหน้าแบบมีแต่แสงเต็มเลย มันดูดแบบว่านั้นมาก
<laughs> อันนี้ก็เป็นสีดำของ Uniqlo ค่ะ
ค่ะ
เสื้อ
Uniqlo ก็ออกดีนะ Uniqlo จี ยู เนาะ
ใช่
โอ้โห
เนี่ย กระโปรงแบบ แบบเนี้ยลูกค้าถ้าต้องรีดไอ้น้ำนะ มองแบบนี้คือมันอัดมันแน่นมันจะเห็นรอยยับรอยรอยอะไรเยอะนิดนึง
ใช่ นี่ มีงานแจ็คเก็ตของพูม่าด้วย
ค่ะ
สวยสวยสวย
แต่ถ้าเกิดลูกค้ารีดแล้วนะ มันเรียบมันเสมอคือผ้าสวยมาก พวกกำมะหยี่นะ
ค่ะ
ผ้ามันจะสวยมากๆลูกค้า
เขาเรียกว่าอะไรเหมือนมันไปทิศทางเดียวกันอะงานมันจะเรียบสวย
ใช่มันเรียบเออ มันเรียบมันไม่ไม่ซิกแซกออกไปไหน นะคะ มันจะสวยมาก อันนี้ที่ลูกค้าตามหากันเยอะเลย
อันนี้ baby doll
กระโปรงแนวแบบ fairy เลยอันนี้
อุ๊ย น่ารักมาก
อันนี้ เจ็ดหนึ่งสาม เอ นะลูกค้านะ รีบทักหาแอดมินได้เลยว่าราคาเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ
ใช่
แล้วก็ลูกรีวิวมีส่วนลดให้เลยเหมือนเดิม สามร้อยบาท
สามร้อยบาท
นะวันที่รีวิวนะลูกค้านะ
ยูนิโคค่ะ
อุ๊ย อันนี้น่ารักอ่ะ
อุ๊ย
เป็น feel แบบแขนตุ๊กตานิดนึงนะ
น่ารักมาก
มันจะยืนนเหมือนพวกงาน เนี่ยมันเป็นออกงานสไตล์ fairy วินเทจ
อะไร
นะคะสไตล์ fairy วินเทจอ่ะเดี๋ยวขออนุญาต
ขออนุญาตนายกกล้องแป๊บนึง
ได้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 
อ่ะ โอเค ปรับกันก่อน
นี่ hoodie เป็น hoodie แบบนี้
โอ้โห
นะคะ hoodie แบบนี้ลูกค้า ประมาณนี้เชิ้ตเอยอะไรเอ่ยลูกก็ออกเขาเรียกว่าอะไรนะ
สีแดงก็สวย
กำมะหยี่ โทนจะออกไปทางสีเข้มๆหน่อยเหมือนที่ลูกค้าเห็นบนราวเลย
ใช่ เขาจะออกแบบเข้มๆ แบบว่าโทนแบบ
เออจะได้มาเยอะเป็นพวกโทนสีดำแดง่ก็จะเป็นแดงประมาณนี้นะแดงแบบ
ใช แดงเลือดหมู
เออเบอร์กันดี
เออ
แดงเลือดหมูแดงเข้มนะคะเขียวม่วงน้ำเงินอย่างเงี้ยเออก็จะออกเป็นสีประมาณเนี้ยเยอะ นะคะเยอะอุ้ยอันนี้ก็ใหม่ป้ายห้อยเลยนะใหม่ป้ายห้อยเลยเสื้อกางเกงเดรสกระโปรงคละกันมาเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวหาเดรสให้อีกลูกค้าเผื่อมีเดรสปังๆให้อีกมีชิ้นปังๆให้อีกแล้วก็ใครจะ F ลูกรีวิวก็เดี๋ยวไปลุ้นเอาเองนะว่าได้อะไรเพิ่มเติมไปในกระสอบนะคะลูกค้าแต่ว่าสูทแจ็คเก็ตเนี่ยชอบมากเลยอ่ะเพราะความแบบ feel ผู้บริหารนะ <laughs> feel ผู้บริหาร feel งานแบบว่า
เออดูดีอ่ะ
luxu เหมือนงานออกห้างแบบช็อปสวยๆสั่งตัดอะไรอย่างเงี้ยลูกค้า
อือหือ
ได้เยอะมาก
งานแบบคุณนายฝรั่ง
เด้อ
เออ
ประมาณนี้
นี่ โอ้โห ดูตัวนี้
เดรส
มี detail ด้วยนะ มีบรงมีโบร
เวอร์วังปะ
เบลเลอร์เบลล่า
เบลเลอร์บาร่าเลย
โอ้โห อันนี้ก็แบบ สวยอ่ะ
โอ้โห
ใช่ ลายสวยมาก
อันนี้ก็มีความแบบ เลื่อมเลื่อมที่คอนะ
บางตัวก็มีแอบเห็นแบบบางตัวออกสไตล์ วาย ทู เค ด้วยนะ
ใช่
อุ้ย
เป็นแฟนซีนิดนึง
ชุดสวยมาก
เป็นแฟนซีก็มีอ่ะ
ความแฟนซ
ฉัน
ี
เดี๋ยวนะ
อ่ะ
<laughs> นี่ลายแบบแฟชั่นนิดนึงอ่ะน้องเฟิร์สมาคู่กันกับพี่เลยเป็นลายแบบ
ลายดอกน่ารัก โอ้โห
วินเทจนิดนึงนะสไตล์นี้จริงๆลูกค้ากำมะหยี่เสื้อผ้ากำมะหยี่รวมเสื้อผ้ากำมะหยี่นะคะรหัสอันนี้เจ็ดหนึ่งสามเปิด test ให้ดูกันสดๆหน้าโกดังแล้ว
อุ้ย น่ารัก
นะคะใครโอเคใครเอ่อชอบสไตล์กำมะหยี่หรือว่าตามหาอยู่จะ F ลูกรีวิวหรือว่าไปเอาลูกใหม่ก็ทัก inbox ไปได้เลยนะคะแจ้งอยู่รอบเนี่ย
อุ้ยกระโปรงอันนี้ลายดอกก็สวย
feel คูลอตก็มาค่ะ
ด้านหลังกางเกง อื้อหือ
อ่าตามด้วย
กระโปรง เลื่อมเวอร์
โกยข้างล่างขึ้นมานิดนึงนะลูกค้า
สีแบบ feel สับสน
จะได้ไปแบบรวดเร็วพร้อมๆกัน นะคะ เฮ้ยกระโปรง
อุ้ยอันนี้แบบทรงสวยด้วย
สวยมาก นี่
เข้ารูปเข้าทรงมาเลยนะ
สวยมาก ถ้า match กับเสื้อขาวเสื้อที่มันแบ่บว่าสีค่อนข้างแบบตัดกันนิดนึงนะลูกค้าสวยเลย
ใช เนี่ยสวยมาก กระโปรง
สวยเลยกางเกงค่ะ กางเกงเสื้อเดรสกระโปรง
วิ
แจ็คเก็ต สูท มาหมดทุกอย่างเลย แล้วก็ตัวนี้เสื้อจาก Uniqlo ค่ะ
ว้า
กำมะหยี่สวยมาก
ว
เขาจะทำเป็นสไตล์ไหล่ตกแบบนี้ตลอดเลยนะ ที่เจอทุกลูกเลยที่เจอกำมะหยี่ หรือว่าเปิดกระสอบงานกำมะหยี่นะลูกค้านะ นี่เดรสค่ะ
โอ้โห
ซิปหลังสวยๆ
พิมพ์ลายมาด้วยนะ
ถูกต้องไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่าแต่แบบเหลือบๆเหลือบๆแสงดีมาก
<laughs>
นะคะ มันเล่นแสงทุกงานเลยลูกค้า โอ้โห แล้วก็สูทตัวนี้แอดพิงต้องดู
โอ้โห
เขาเป็นงานแบบอุ้ยแล้วใหม่ป้ายห้อยด้วย
หรูหราหมาเห่า
มาก ตะเข็บสวยมาก เขาเป็น detail เขาเก๋ตรงนี้
สวยมาก ซูมมา
นะคะอาซูมไปเลยค่ะ
เนี่ย ให้ดู detail ลูกค้า แสงมันนั้นหน่อยนะ สีดำ
นิดนึง นิดนึง
งานป้ายห้อย
วาย ทู เค Fairy น่าจะถูกใจสเต็ปเสื้อผ้าประมาณนี้
โอ้โห เนี่ย น่ารักอ่ะ
นะคะ สเต็ปเสื้อผ้าประมาณนี้มันจะมีความแบบย้อนยุคนิดนึง ย้อนยุคย้อนยุคอะไรนิดนึง แล้วก็อุ้ยอันนี้เป็นเอี้ยมค่ะกระโปรงจ้ำแบบนี้
ว้าว งานเอียมก็มีออก
เออ แล้วก็ใหม่ไปห้อยด้วยนะเลิศลูกค้าฝากไว้ด้วยนะคะ โก เจ็ดหนึ่งสาม เอ นะคะ รีวิวให้ชมเรียบร้อย ใครจะเอาลูกรีวิวตามไป เอฟ หลังบ้านได้เลย มีส่วนลดให้ สามร้อย บาทได้งานแบบนี้เลยค่ะ
โอ้โหสวยๆฉ่ำ
ข้างหลังสวยๆ ถ้ามี โอ้โห อันนี้อะไรเวอร์มาก ด้านหลัง ด้านหลัง ด้านหลังนี
ด้านหลังเวอร์อีกเหรอ โอ้โห
่
ข้างหน้าว่าเวอร์แล้ว ข้างหลังก็ยังเวอร์อยู่
มีความแบบ luxury girl มีความผู้ดี
นี่ สวยมาก
อันนี้ก็เป็นเดรสด้วยนะ
สวย
เดรสสีนี้นะ คือใดๆมันต้องรีดเนาะ
อยากจับรีดอะ
อยากจับรีดมากเลยอะ
เห็นแล้วคันมือมากเลย
ถ้ารีดแล้วนะ หนูบอกเลยว่าสวยมาก
ใช
ยิ่งจะยิ่งดูแบบยิ่งดูสวยกว่าที่โชว์ในนี้อีกอะลูกค้านะคะ
่
ตามไป เอฟ กันเนอะ เจ็ดหนึ่งสาม เอ ค่ะโอ้สูทยังออกอีกเรื่อยๆเลยนะคะ สไตล์สูทนี่คือออกใส่ออกงานคุ้มมาก
ใช่ค่ะ
นะคะ ใครอยากได้ประมาณ สองร้อย ชิ้น สองร้อยห้าสิบ ชิ้นประมาณนี้นะคะ บวกลบประมาณนี้ เก้าสิบ กิโลจากญี่ปุ่นค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ วันนี้รีวิวคร่าวๆประมาณนี้จ้า ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ